อาตมาภาพพระครูนาคดิกคณาภิรักษ์ อาจารย์วัดวัดโบสถ์ รองเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี วันนี้ได้จัดงานประจำปีซึ่งก็ จะเป็นปีที่ สี่สิบเจ็ดนะโยม คือเริ่มจัดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา ปีนี้ก็ จัด ทำบุญให้อดีตเจ้าวาดสิบเจ็ดรูปแล้วก็อุบาสกอุบาสิกาวัดโบสถ์ ที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว ก็จัดมาทุกปีปีนี้ก็มีพระ เจริญพุทธมนต์ประมาณสี่สิบรูป แล้วก็ มี จัดพระป่าอนุพระป่า อนุพระป่านี่เป็นพระป่ากองเล็กๆญาติโยมมีสิบบาทยี่สิบบาทร้อยบาทก็สามารถทำพระป่าได้ กองเล็กๆแล้วก็มาถวาย ร่วมบุญอุทิศส่วนกุศลผลบุญให้ปู่ย่าตายายพ่อแม่ของเรา ก็ถือว่า เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที ต่อบรรพบุรุษ บิดามารดาของเรา ความกตัญญูเนี่ยญาติโยมทั้งหลาย เราต้องคิดถึงว่าชีวิตของเราได้มาเพราะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายให้เรามา หากว่าเราไม่ได้พ่อแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยเราไม่สามารถเกิดได้แล้วเราก็ไม่ ไม่พบอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง ไม่พบสามีไม่พบภรรยาไม่พบบุตรธิดาไม่พบทรัพย์สินสลิงทรัพย์สินสลิงคารบ้านเรือนอะไรต่างๆเราได้เพราะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรานี่ชื่อว่ากตัญญู ส่วนกตเวทีนั้นก็โดยคร่าวๆนะโยมนะมีอยู่ห้าอย่าง หนึ่งท่านเลี้ยงมาแล้วเลี้ยงท่านตอบ สองช่วยทำการงานของท่านสามช่วยดำรงวงศ์ตระกูล สี่ทำตนให้เหมาะสมแก่การรับทรัพย์มรดกแล้วก็ห้า เมื่อปู่ย่าตายายตายจากกันไปแล้วก็อุทิศส่วนกุศลผลบุญไปให้ท่าน เหมือนดัง ญาติโยมชวนอาตมาชวนญาติโยม ชาววัดโบสถ์และก็ใกล้เคียงนะให้มาร่วมกันทำบุญทุกปีโยม วันขึ้นสี่ค่ำเดือนสี่ของทุกปี ฉะนั้นวันนี้ก็ ถ้าญาติโยมได้มาร่วมหรือได้ยินในขณะนี้ก็ขอยกมือร่วมอนุโมทนาสาธุนะโยมนะจะได้เป็นปัตตานุโมทนาใหม่โยมก็แม้ไม่ได้ทำบุญแต่ปัตตาก็เป็นบุญเป็นกุศลแก่โยมด้วยนะโยมนะ ด้วยอานุภาพแห่งบุญให้ปกปักรักษาญาติโยมทุกคนที่กำลังชมดูอยู่อยู่ก็ตาม ก็อยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยอายุมั่นขวัญยืนมีความสุขโดยทั่วกันขอเจริญพร สยาม องค์แรกของประเทศไทย
เจ้าฟ้ามหาวชิร กิต
เอ่อสยามมกุฎราชกุมารองค์แรกของประเทศไทย
อ๋อ
ซึ่งหลวงพ่อได้ไปมายังไงจึงได้พัดเขาเรียกพัดสังเพชร
อ๋อค่ะ ค่ะ
เมื่อ ปีไหนนะ พระองค์เจ้าจันทรจรัสศรีเสด็จมาที่นี่
เหรอคะ
ต้อนรับที่บนรถหลวงพ่อเอาตรงนี้ไปตั้งตรงเนี้ย
อ๋อค่ะ
แล้วบอกว่าเนี่ยต้นตระกูล
เหรอ
ต้นตระกูลท่าน ต้นตระกูลท่าน
อ๋อ
พระองค์เจ้าจะแสดงว่าหลวงพ่อเนี่ย
ค่ะ
คือสมัยนั้นน่ะท่านไปอยู่ไปที่วัดมหาธาตุไง แล้วท่านไปไปเป็นอะไรบ้างเราก็ไม่รู้นะ
ค่ะ
แต่ว่า ตาผมเล่าให้ฟังว่าเวลาไปกรุงเทพทีไรอ่ะหลวงพ่อเนี่ย
ค่ะ
ต้องไปเป็นอธิบดีนำสวดมนต์ไหว้พระพระไป
เหรอคะ พระพรหมที่เขาเคยอยู่ใต้ถุนวัดนั่นเหรอคะ
เอออะไรอะไรอะไร แกเล่าให้ฟังอย่างนั้นมาไปทีไรหลวงพ่อต้องไปนำพิธี
นี่นี่ทำไมเหมือนนี่เป็นหุ่นขี้ผึ้งเหรอ
อันนี้อยู่ที่พึ่งองค์เจงองค์เจงด้วย
อ๋อ
นี่องค์เรา บอกให้อาจารย์ทราบว่าเป็นเป็นเป็นลูกหลาน
พ่อ ค่ะ อ๋อก็จะพยายามมาทำบุญถ้ายังอยู่นะคะถ้าตายไปแล้วก็
เป็นลูกหลาน
<laughs> ค่ะ
ปนา ปัจจ วิทินา อาปตาสุเม ตุทัสสะ ทักขินาทิ นา อโท ปัญจปริคตาอุตาติยานเจ ตังอนุตตรังมัจโย อริยธรรม วตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ลำดับต่อไปก็ขอตัวแทนประเคนสายโยม คุณพ่อละไม้ทรัพพาลีขอเจริญพร ประเคนสายโยมแด่หลวงพ่อพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรกวี ลำดับพิธีการจากนี้จะเป็นการ พิจารณาบังสุกุลอุทิศถวายแด่ครูบาอาจารย์ ลำดับถัดจากนี้ไปก็จะเป็นการประเคนจตุปัจจัยเพื่อจะเชิญเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่ง ขอเจริญพรคุณโยมทุกท่านตั้งใจฟังพิจารณา อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติ เตสังอุปสมโมสุโข เจ้าหน้าที่เก็บ
จากนี้เชิญเจ้าภาพทุกท่าน
รับก็ไม่ได้รับแล้วก็เดือดร้อน
ครับ ต่อไปก็คือ เรื่องของ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิทัง สูปะยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทกังวลัง พุทธัสสะ โอเช มะ อิมานิมยังพันเต มาตกะปตานิ สัปริวารานิ วิสุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มาตกะปตานิ สัปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากังเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานังเปตานังเทวตานัง ทีฆรตังหิตายะ สุขายะ
สาธุ
เนื่องจากเจ้าภาพของเรามี ประมาณสี่สิบรายชื่อด้วยกัน บางคนก็แจ้งมาก่อนบางคนก็แจ้งทีหลัง ก็เลยอาจจะสับสนบ้างนะโยมนะ เดี๋ยวตกลงกันก่อนว่า พออาตมากล่าวชื่อใครแล้ว ถ้าตรงก็ออกไปเลยนะโยม ออกไปแล้วไม่ต้องคอยนะโยมถวายเลย ถวายเลยไม่ต้องคอยใคร แต่ถ้าใครไม่มีก็จะให้คนอื่นถวายแทนนะ เจ้าภาพทั้งหมดมีประมาณสี่สิบเจ้าภาพ หนึ่งคุณแม่สนอแสงทับทอง ถ้าคุณแม่สนอมาก็ขอเชิญเลยนะ สองคุณแม่ชลรสจันทร์ส่องแสง สามคุณแม่ปราณี ปานเพชรพร้อม ลูกหลาน สี่คุณพ่อบุญมี คุณแม่ชลรสจันทร์ส่องแสง ห้าคุณโยมสุขุมานเคลลี่ หก คุณครูไมราพงอุดม เจ็ดโยม วินารัตน์วีนารัตน์คณะสนธิ แปด พ่อประสงค์ ครูภูลศรีสังทอง เก้าพันโทสุนทร โยมพี่สำรวยนพคุณสถิต สิบคุณโยมทศพล โยมสุภาพร เด็กชายณรงค์ศรีรักษา สิบเอ็ดโยม สุธิยานาคน้อยและครอบครัว สิบสองผู้ใหญ่ธนวัฒน์มหาจินดา สิบสามคุณโยม มนทาทิพย์ขจรศิลป์ สิบสี่คุณพ่อสมพลบุญมี คุณพ่อสมพลบุญมีนี่เข้าใจว่าไม่ได้มานะให้แทนเลย เพราะว่าอยู่อยุธยา คุณแม่จำลองพุ่มพวง คุณพ่อบุญธรรมวีระลึก สิบเจ็ดคุณยายสายทองแก่นเพชรและหลาน สิบแปดคุณแม่ปรีแซ่นี้และครอบครัว สิบเก้าคุณครูขวัญชัย โยมพันนีชัยรุ่งโรจน์สกุล ยี่สิบ คุณพ่อเสวก สุขบัว ยี่สิบเอ็ด คุณพ่อสุเทพคุณแม่พรสวรรค์ คุณอุษาโคและครอบครัว ยี่สิบสองคุณวรรณา คุณอุดมราช ยี่สิบสามคุณแม่สวรรค์พุ่มพิษ ยี่สิบสี่คุณโยมพา วิภาสินีพานิช ยี่สิบห้าคุณแม่ประภัยมหานะ ยี่สิบหกคุณแม่สะอาดวงเฉยและบุตรธิดา ยี่สิบเจ็ดคุณแม่ อุณารมณ์สมศรีวิกรมสมศรีวิกรม ยี่สิบแปดคุณโยมอานัทพล กล้าแข็ง แล้วก็ยี่สิบเก้าไม่มีชื่อวันนะชื่ออาตมา ชื่ออาตมาเองนะ ขึ้นขึ้น ขึ้นวันถวายวันนี้เลยนะ อันนี้สามสิบคุณพ่อเสวกแสวงใจเจริญอันนี้สองที่นะคุณพ่อเสวกแสวงเจริญสองที่ ใส่ว่าไม่ได้มาเข้าใจสอง คุณแม่กมลเพชรนอกคัมภีร์ สามสิบสามครอบครัว หลานคุณแม่จำเนียงมั่นคง สามสิบสี่คุณสุรินทร์จรูน สามสิบห้าคุณสุมา คุณอนุชิต เชิญสาครสองที่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สามสิบเจ็ด คุณแม่สุนันท์แซ่อื้อสามสิบแปด เทพาทอง ศรีโสภณ สามสิบเก้าคุณแม่สุภาภา กรกฎ อันนี้มีอยู่วัน
แม่ไปทางนู้นแม่ทางนู้น ไปต่อนู้น
สี่สิบ คุณพ่อ สาคร
เสร็จแล้วถอยเลยครับ แม่
สี่สิบสอง
จันโตสัพพโล โค วินาศตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ติ กายโยโกภวสาปิ
ถวายได้ทั้งนั้นนะนะครับ นะครับถ้าหากว่าโต๊ะไม่ไม่พอก็ต้องหาเก้าอี้ไปรองรับไม่ใช่ว่า ท่านจะนั่งฉันไม่สะดวกนะครับ เชิญนะครับนะ ญาติโยมที่จะมาถวายนะครับหรือว่าประเคนภัตตาหาร ทุกท่านทุกคนเข้าไปได้เลยจ้ะเข้าไปได้เลยเมื่อพระเดชพระคุณท่านนั่งเรียบร้อยแล้ว ก็ ยกถวายได้เลยจ้ะ ครับญาติโยมก็ช่วยประเคนนะครับ คือยกยกยกประเคนอย่าไปยกทั้งโต๊ะนะฮะเอาเอาทีละอย่าง